โอเคครับผมอย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดในการเติม เงินดุเดือดจริงๆเติมเงินดุเดือดจริงๆบางคนเติมหมดเดือนละ 20,000 เดือนละ 10,000 จนกระทั่งแบบว่าเห็นเขาเติมแล้วว่า อันนี้อ้อนนะอ้อนนะ ถ้ามีใครสนใจอยากได้ ID นี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมขอแค่ 15,000 ก็พอครับผมขอแค่ 15,000 ก็พอนะ ไม่ต้องห่วงครับ ID ผม ให้ดูอันดับแรกเลยเชลเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละตัวเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะ เชลปืนไฟนะครับเวล7นักบินตรงนะครับ โมดูล เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ยิงแรงนะครับ ต่อไปเป็นแพนทอมนะครับ หุ่น MK2 เวล7นะครับนักบิน พันเอกครับผม เปลี่ยน skill นิดหน่อยก็ได้ละหรือว่าจะกลับไปใส่ปืนเหมือนเดิมก็จะเป็น skill ทองเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปืนก็ลำโพงนะฮะโมดูลนี่ครับผม ต่อไปเป็นฟาลคอนตัวเอกตัวหลักของผมเลยนะฮะ นักบินทองนะครับนักบินในตำนานนะฮะ skill ทองทั้งหมดนะครับ โมดูลนะครับ balance unit นิวเคลียร์นะครับแล้วก็ overdrive นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น เฟนริวนะฮะเฟนเลียหรือเฟนริวนะฮะนักบินตรงนะครับ skill พันเอกนะครับเหลือ กดอีกครั้งเดียวแต่ทองผมยังไม่ถึงนะฮะ ก็จะเป็นสีทองทั้งหมดแล้วนะครับ ปืนก็จะเป็น ลำโพงใหญ่นะฮะแล้วก็ไฟกลางนะครับ โมดูล ก็จะเป็นตามนี้นะฮะส่วนใครบอกว่าข้าบอกว่าจะกลัวไม่มีถั่วนะฮะผมมีให้ผมมีแถมให้นะฮะ 123,489 นะครับแถม PT ให้อีก 1,101 นะฮะแล้วก็ AG อีก19ล้านทองอีก 1,669 นะครับ ไทฟอนอีกตัวนึงนะฮะ ไทฟอนตัวนี้ก็ พันเอกครับผม รอแค่ปรับ skill เป็นสีทองทั้งหมดนะฮะ ปืนจะเป็นวาร์จะติดวาร์หรือจะติด พาวซ่าก็ได้นะครับผม อัพไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็แค่เวล9นะส่วนโมดูลนะครับ โมดูลตันนะฮะโมดูลตัน ส่วนหมิงนะครับที่ใช้เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ กามปูตันทั้งหมดนะฮะ โมดูลก็ตันทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวหมิงเวล80เวล83นะครับแล้วมาดูไททันก่อนไททันผมมีให้อีก3ตัวนะฮะ ในสต็อกอีก3ตัวนะครับมี กระทิงหรือไอ้ควายนะฮะ แล้วก็ชากังลาวนะฮะ แล้วก็ ไอ้หมึกนะฮะหรือนูเดิลนะฮะ แล้วมาดูแล้วผมมีลงสองให้อีก นี่ลงสองผมให้อีก มีลาวาน่านะฮะลาวาน่าตัว limited ด้วยติดไฟ limited ให้พร้อมนะครับนักบินตรงนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ตัวนี้ผมยังเซ็ตลงสองนี่ผมยังไม่ได้อัพนะโมดูลก็ มีอยู่แหละ แล้วก็ ฮาเดสนะฮะฮาเดสตัวนี้เป็นตัว limited นะครับนักบินตรงนะครับปืนก็จะเป็นเฮลนะฮะปืนไฟฟ้าน้ำแข็งแล้วก็แมกนัมนะฮะแมกเนเตอร์นะฮะ ปืนยิงระยะ600นะครับยิงล็อกขา แล้วก็น้องแมงมุมนะครับคนขับนะครับพี่ดอมเราเองนะฮะพี่ดอมเราเองนะฮะ แล้วก็ติดเซตปืนไฟนะครับ นักบินตรงนะฮะนักบินทองส่วนโลกินี่ โลกิก็อย่างนักบินตรงอ่ะนี่ปืนเซตนี้นี่ผมชอบมากเลยเข้ากับตัวหุ่นมากเลย โมดูลผมก็ไม่ได้ทำไม่ได้อัพอ่ะผมก็เลยไม่มีแล้วก็มีบูวอกนะฮะบูวอกปืนไฟใหญ่นะฮะคู่นะฮะนักบินตรงด้วยนี่ครับนักบินวูบอกนะฮะนักบินตรงด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาดู ตัวสำรองลำดับที่3ไม่ใช่เรามาดู อะไรนะ ไอ โดรนนะฮะโดรนของผมนะครับ เริ่มไล่จากไอตัวต่อทองนะฮะต่อทองนี่ครับผม โนบิล่านะฮะนิบิล่านะฮะ ปรสิตนะครับ อันนี้จะเรียกว่าตัวอะไรดีเนี่ย ออกเทเนียนนะฮะ แล้วก็ ไอตัวเนี้ยผม DI นะฮะ แล้วก็มี spare ให้2ตัวนะครับเป็น DI 1ตัว แล้วก็ไอตัว เนี้ย1ตัวเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยกู๊ดกายเหรอ อีก1ตัวนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมให้มาดู หุ่น spare สำรอง เปลี่ยนหุ่นยนต์หุ่น spare สำรองผมนะครับ นี้ลง2ผมอธิบายไปแล้วเนาะ มีหนูผีไฟนะครับนักบินตรงนะครับ หรือจะติด shader ก็ได้นะครับมี shader ครบ4กระบอก อันนี้คือหุ่นระเบิดนะฮะ ฟาคอนไอไม่ใช่ฟาคอนไออะไรนะไทฟอนนักบินตรงนะครับนักบินตรงนี่ อาหมวย <coughs> แล้วก็ อะไรเนี่ยริชนะฮะหรือไอ้ปลิงนะครับนักบินตรงนะครับโทมัสนะฮะโกดไรเดอร์ แมงป่องนะครับนักบินตรงด้วยนะครับเหลือแค่ขาดแค่ลำโพงผมกะจะติดลำโพงแต่ยังหาลำโพงไม่ได้นะฮะไม่ได้ลำโพงกลางกับเขานะฮะ หอกนะครับหอกไอหอกนะฮะ ปืนเซ็ต600เอ้ยปืนเซ็ต800ครับผมปืนเซ็ตนี้800นะฮะ ไม่ต้องกลัวหมิงมันจะยิงอ่ะ หมิงมันยิงไกลสุดได้แค่เท่าไหร่ อ๋อแต่ตอนนี้มันมีปืน600ด้วยโอเค นี่หอกนะฮะหอกปืนเซ็ต800นะฮะ นักบินตรงนะครับคลายวอลเกอร์นะฮะ <laughs> แล้วก็โอจุนนะครับนักบินตรงนะครับอย่างลีนะฮะ ติดก้ามปูใหญ่นะครับ แคบูลัสนะครับแคบูลัสไอหมานะฮะติด เซต600กับเซต800นะฮะ แล้วก็สไตรเดอร์นะฮะสไตรเดอร์ติด missile นะฮะ แล้วก็ไอเนี่ย บีฮิมอสนะ นั่นแหละจำเรียกมันยากมากเลยไอตัวนี้ไม่มีนักบินนะฮะไม่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นักบินแต่ไม่ต้องห่วงครับนักบินผมเพียบ ให้ดูนักบินนี่ นักบินผมมีพร้อมนะฮะเลือกเอาครับผมว่าจะใส่ตัวไหนนะฮะ เลือกเอานะครับว่าจะใส่ตัวไหนถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 15,000 พอผมขอแค่ 15,000 พอนะฮะ ผมสละ ID นี้เลยนะฮะ แล้วก็มีนี่ตัวนี้หลานผมชอบเนี่ยหลานผมชอบเนี่ย <laughs> มันบอกว่าเหมือนอะไรนะเหมือนแรปเตอร์ดี แล้วก็มี เยเกอร์นะฮะ หมดแล้วนี่หุ่นของผมนะฮะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอ 15,000 พอเนาะขอ 15,000 พอตอนนี้อยู่ลีกปีกเขียวนะฮะ